ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ พบกับหนูน้ำชฎาพรดมโสภกิจ กับการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ต่อไปเป็นข่าวจากภูผาฟ้าน้ำห้องเรียน3ค่ะ
นับเป็นครั้งแรกที่มีการจัดงานรวมศิษย์เก่าชาวอโศกที่อยู่ภาคเหนือครั้งที่1 ณ ลานนาอโศก หรือภูผาฟ้าน้ำห้อง3 มีศิษย์เก่าสัมมาสิกขาจากที่ต่างๆ รวม 16 คน ประกอบด้วยศิษย์เก่าจากโรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศก ศิษย์เก่าจากโรงเรียนสัมมาสิกขาศีสะอโศก ศิษย์เก่าจากโรงเรียนสัมมาสิกขาสาลีอโศก ศิษย์เก่าจากโรงเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำ และศิษย์เก่าพุทธธรรมสันติอโศก ก่อนกลับก็มีการถ่ายรูปร่วมกัน และมีข้อสรุปจากศิษย์เก่าที่จัดงานนี้ว่าจะมาร่วมใส่บาตรและฟังธรรมร่วมกับชมรมผู้อายุยาวลานนาอโศก ซึ่งมาประจำทุกสัปดาห์ในวันเสาร์
ค่ะ
ค่ะพี่ชื่อพี่ร่มทานธรรมบุญมีค่ะชื่อพี่ส้มนะคะเป็นศิษย์เก่าสมาสิกขาปฐมอโศกค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่ชื่อบุ๋มนะคะชาญานุชขุยอาภัยค่ะศิษย์เก่าปฐมอโศกเหมือนกันค่ะพี่รุ่นที่15ค่ะ
ค่ะพี่รุ่น8ค่ะ ซึ่ง ความตั้งใจของพี่นะคะสำหรับพี่ส้มเองนะคะพี่คิดว่าถ้ามีงานที่ชาวอโศกจัดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ศิษย์เก่าสมาสิกขาหรือว่าเป็นญาติธรรมนะคะถ้าพี่ไปได้พี่ก็จะไปทุกที่ที่จัดนะคะแล้วพี่ก็เป็นคนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ลานนาอโศกก็ถือว่าใกล้นะคะพี่ก็มีความตั้งใจที่จะมาค่ะ มาแล้วก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งเราก็เลย เราเติบโตมาที่นี่เหมือนกันนะคะค่ะ รู้สึกดี
ค่ะก็ของพี่นะคะก็รู้สึกว่า ก็ตั้งใจมาเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่เขามีการจัดศิษย์เก่าภาคเหนือค่ะก็รู้สึกว่าอยากจะมาร่วมค่ะเพราะว่าก็ไม่อยากห่างหายจากวัดไปอะค่ะ
ค่ะแล้วก็สิ่งที่ได้ก็คือ เรา รู้สึกว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ยังมีจิตใจที่ยังเป็นคนอโศกยังเป็นเด็กสมาสิกขาอยู่นะคะแล้วก็คิดว่าตัวเองก็เหมือนกับมา ปลุกไฟมาปลุกไฟแล้วก็มาตอกย้ำให้ตัวเองทำความดีต่อไปเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะก็ รู้สึกว่าอบอุ่นดีค่ะที่ได้มาแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนตัวเองยังเป็นเด็กสมาสิกขาอยู่ <laughs> ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้มาเพราะว่าพี่ไม่อยาก แบบห่างหายจากวัดไปมากเพราะว่ามัน ต้องมาฝึกตัวเองบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ทีมงานชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทย สาขาเชียงใหม่ ไปเยี่ยมชมงานมหกรรมจิตเมตตาชีวาเป็นสุข ครั้งที่ 2 คืนความสุขด้วยความรักและเมตตา ซึ่งจัดโดยสมาคมมังสวิรัติไทย และสมาคมมังสวิรัติจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2558 เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ ห้องประชุม 40 ปี คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เกลือแร่จะเป็นธาตุเหล็กแล้วก็แคลเซียมนะครับ
นี่เขาต้มยำนะครับ จะเป็นต้มยำเนี่ยครับ จากนั้นเอาน้ำที่พวกของตะไคร้ อยากจะ ฉีกแนวนะครับอาหารมังสวิรัติ
อันนี้ขายได้50 บาทครับผม
10 35 70
ซึ่งงานนี้ทีมข่าวได้สัมภาษณ์ นายกสมาคมมังสวิรัติจังหวัดเชียงใหม่
ลุงจุ้ยนะ
คุณจุ้ย
อ่า ชื่อ
นิวัฒน์
ลุงชื่นนิวัฒน์
ตันติวัฒนาไพศาลถึงการเตรียมงานและการจัดงานครั้งนี้
ตันติวัฒนะ
ซึ่งเป็นที่น่าประทับใจ เพราะงานนี้นอกจากจะฟรีตลอดงานแล้ว ผู้อาสาทำงานก็เป็นน้องๆ ศิษย์เก่าสัมมาสิกขา ที่กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเพื่อนๆนักศึกษากว่า 30 ชีวิต ล้วนทำงานด้วยจิตอาสา ไม่มีค่าตอบแทนใดๆ เตรียมงานประมาณ 3 เดือน ตั้งแต่ประชาสัมพันธ์ งานแผ่นพับ โลโก้งาน เตรียมสถานที่ กิจกรรมบันเทิงภายในงาน ถือว่าเป็นงานเชื่อมประสานระหว่างคนต่างรุ่น แต่หัวใจเดียวกัน คือคืนความสุขด้วยความรักและเมตตา ด้วยอาหารมังสวิรัตินั่นเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของงานนี้เองเนี่ยคือทีมงานคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ผู้ใหญ่มีหน้าที่ ให้การสนับสนุนและคำชี้แนะเพิ่ม
ตัวนักศึกษาเองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของพื้นที่หรือว่าเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว เราก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำอะไรที่มันมากกว่าการเรียน เราอยากได้อะไรที่มันมีประโยชน์ต่อจิตวิญญาณของมนุษย์บ้าง ก็เลยได้ร่วมงานกันกับผู้ใหญ่ซึ่งท่านทานมังสวิรัติอยู่แล้ว บางทีมันก็แอบมีความคิดว่า ภาระหน้าที่ส่วนตัวเราเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าทำไมวะทำไปเพื่ออะไร แต่ว่าพอเราทำใจได้ยินดีที่จะเสียสละว่า ให้คนได้รู้จักมังสวิรัติเพิ่มขึ้นได้ร่วมงานกับมิตรดีสหายดีอะไรเงี้ยเราก็มีจิตใจที่ยินดีเพิ่มขึ้นครับแล้วก็เต็มใจที่จะเสียสละ
และในวันเดียวกัน สมณะพ่อพุธ จันทเศรษโถ ได้มาเทศน์ในวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์แสง จันงาม ณ ร้านทองจงเจริญ ใกล้ตลาดกาดก้อม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ของคุณภูวนัย จงเจริญกุลชัย โดยอาจารย์แสง จันงาม ที่เรารู้จักกันในนามนักคิดนักเขียน มีนามปากกาที่มีชื่อว่าธรรมโคตร หรือที่เรารู้จักกันดีในนามผู้แต่งลีลาวดี ซึ่งในโอกาสนี้สมณะเพาะพุทธจันทเศรษโถ ได้แต่งกลให้อาจารย์แสง จันงามไว้ว่า พบอาจารย์แสง จันงาม อายุอานามใกล้หลักเก้ายังเข้าท่า เขียนหนังสือสอนหนังสือสื่อสัจจา ความแก่ชราหลีกหลบไม่พบเลย
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ภูผาฟ้าน้ำห้องเรียนที่ 4 หรือชมรเชียงใหม่ค่ะ สำหรับเช้าวันศุกร์นี้นะคะ วันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ ก็มีกิจกรรมดีๆ นั่นก็คือการแจกข้าวไร้สารพิษค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับบรรยากาศวันนี้นะคะของทีมงานพืชไร่แล้วก็เครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษนะคะมีการแจกข้าวสารอินทรีย์ค่ะในจำนวน 99 ลิตรนะคะเนื่องด้วยอยากจะมีการปฏิบัติบูชาถวายพ่อครูที่ครบรอบ 80 พรรษานะคะค่ะเราก็มีข้าวสารอินทรีย์อยู่ในมือแล้วก็ตรงกับ คำสอนของพ่อครูที่ว่าข้าวไม่ใช่สินค้า ข้าวเป็นอาหารที่แบ่งปันกันกินก็เลยคุยกันว่าเราน่าจะมีการแจกข้าวสารอินทรีย์กันค่ะเพื่อให้คำสอนของพ่อครูเนี่ย มีการปฏิบัติจริงขึ้นมาค่ะได้สัมผัสจริงค่ะก็เลยคุยกันว่ามีการแจกข้าวสาร 99 ลิตรค่ะสำหรับบรรยากาศนะคะเราเริ่มแจกตั้งแต่ 9 นาฬิกาตรงค่ะ 99 ลิตรหมดประมาณ 11 โมงค่ะ แต่ว่าที่น่าประทับใจก็คือก่อน 9 โมงก็จะมีท่านสมาชิกมารอต่อแถวยาวค่ะเพื่อรอรับข้าวนะคะแล้วก็แจกหมดครึ่งหนึ่งค่ะภายใน 7 นาทีค่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็จะเป็นการทยอยมารับไปเรื่อยๆค่ะมีทั้งชาวไทยชาวญี่ปุ่นชาวต่างชาติค่ะก็เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจค่ะเหมือนเคยค่ะวัฒนธรรมของชาวอโศกคือผู้ให้ไหว้ผู้รับค่ะ
Organic rice Rice ค่ะฟรี one per person ขอบคุณค่ะ
มีน้ำใจ ส่งยิ้มให้กัน งานเล็ก
ชาวต่างประเทศนี่หลายท่านนะ ก็มาใช้บริการนะในการแจกเนี่ยก็รู้สึกประทับใจ คือเขาเข้าใจว่า วัฒนธรรมของไทยเนี่ย มันมีการแบ่งปันกันได้ ไม่ใช่ว่าการค้าขายนี่จะต้องเน้นเอาที่กำไรอย่างเดียว นะการค้าขายแบบนี้ มันมีอยู่ในสังคมอย่างนี้แหละครับ
พอดีเห็นใน status ใน Facebook ของเพื่อนนะครับ ชอบแคมเปญอันนี้ด้วยครับบอกว่าข้าวไม่ใช่สินค้าแต่ข้าวคืออาหารที่ต้องแบ่งปันกันกิน เออก็รู้สึกดีอะครับเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่สินค้าแต่มันบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกับคนที่เขาทำมาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
พ่อครูได้ให้โศลกว่าข้าวไม่ใช่สินค้า แต่ข้าวคืออาหารที่ต้องแบ่งปันกันกิน มีความหมายนัยยะว่าเป็นอาหารที่ต้องทำให้มากแล้วเผื่อแผ่กันกิน แต่จะขายนั้นก็เพื่อเลี้ยงชีพ คนที่ทำข้าวให้ประชากรเลี้ยงชีพ คือคนที่มีกุศลมหาศาล เป็นคุณงามความดีแล้ว คุณค่าราคาของการทำข้าวให้คนกินมีชีวิตอยู่ได้ ราคากุศลนั้นแพง เป็นกุศลที่น่าทำอย่างยิ่งค่ะ
จบการรายงานข่าวจากห้องเรียนที่ 4 ภูผาฟ้าน้ำค่ะ รอยใบไม้มุนีเวศและทีมข่าวอาสาสมัครศูนย์บาทรายงานค่ะ เจริญธรรมค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เจริญธรรมสมดีค่ะ